พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Twinkle Star Knights เกมมือถือแนว Turn-Based 18 บวกจาก DMM อีกแล้วครับท่าน จุดเด่นของเกมนี้คือการต่อสู้ครับ คือสาวๆ เวลาใช้ skill นะเขาก็จะเด้งไปเด้งมานู่นนั่นนี่ รวมไปถึงการเปิดกาชาปองด้วยนะ สำหรับวิธีการเล่นนะครับก็ให้ดูตรงนี้เป็นหลักนะครับ นี่คือจะเป็นระบบ quest นะครับซึ่งก็ตามสไตล์แนว RPG นะครับมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับอีเวนต์ตามช่วงเวลาไต่หอคอยสู้กับบอสหรือว่า dungeon ฟาร์มทรัพยากรครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะสู้คล้ายกันเดี๋ยวเอาตัวอย่างการต่อสู้ให้ดูแล้วกันก่อนจะเริ่มต่อสู้นะครับจะมีให้จัดทีมก่อนนะครับถ้าเกิดขี้เกียจคิดมากกดตัวนี้ก็ได้นะโอมากาเสะนะครับมันก็จะมีให้เราเลือกเลยว่าจะเน้นธาตุอะไรเป็นหลัก ถ้าเกิดไม่เน้นเลยก็คือกดตัวนี้เลยเขาจะจัดที่ดีที่สุดให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็จะมีการบอกด้วยว่าตี้ที่เขาจัดมาเนี่ยพลังเท่าไหร่ แล้วด่านที่ต้องการเนี่ยเท่าไหร่นะครับ งั้นเดี๋ยวผมลองจัดเองดูกันแล้วกันเนาะ เวลาจะจัดเองเนี่ยคือเราแตะเข้าไปได้เลย ทีนี้พอจะเอาใครเข้าใครออกก็แค่แตะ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 ได้เลยแค่นี้แหละครับจบ เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับมันจะมีเกจเด้งขึ้นมาครับใครที่เดินมาถึงตรงกลางก่อนก็จะเป็นฝ่ายโจมตีก่อนนะครับซึ่งมันวิ่งของมันเองนะอันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับอารมณ์ประมาณแนว ATB หรือว่า Active Time Battle นั่นเอง วิ่งมาแตะปั๊บก็ได้โจมตีก่อนนะครับซึ่งการโจมตีจะมี 3 รูปแบบก็คือโจมตีปกติเลยนะครับแล้วก็จะมีการชาร์จก็คือยังไม่โจมตีนะครับแต่ว่ารอบต่อไปจะตีแรงขึ้น และก็ turn ของเราเนี่ยจะมาถึงเร็วขึ้นด้วย ถ้าเกิดสังเกตดูดีน้องคนนี้อยู่เลนนี้นะ สังเกตดีนะ ถ้าเกิดว่าเราโจมตีเนี่ยเกจของน้องจะวิ่งมาตรงนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราชาร์จเนี่ยเกจของน้องจะวิ่งมาตรงนี้เห็นไหมครับก็คือมันจะชาร์จเนี่ยแล้วโจมตีรอบต่อไปได้เร็วกว่าการโจมตี 2 ทีนั่นเองนะครับ แต่มันก็มีความเสี่ยงนะ ไม่ใช่ว่าทุกจังหวะควรชาร์จ เพราะว่าเวลาเกมเนี้ยเราโจมตีใส่ศัตรูอะเกจมันจะมีการถูกผลักออกจากตรงกลางด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดดีๆจังหวะไหนควรที่จะโจมตีธรรมดาหรือว่ากดชาร์จนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งคือ unison นะครับ อันนี้คือการที่จะให้ 2 ตัวละครที่เกจมันใกล้เคียงกันนะครับ มาทำการโจมตีประสานกันนั่นเองนะครับ และถ้าเกิดท่านผู้ชมขี้เกียจคิดมากนี่เลยครับผม auto ก็มีเร่งความเร็วก็ได้สูงสุด 3 เท่าเลยนะครับนี่ก็แล้วแต่ความชอบกันแล้วกันนะผมกด auto ไปเลยแล้วกันครับนะถ้าเกิดเห็นผมเซ็นเซอร์ไม่ต้องตกใจครับ เพราะว่าเวลาที่สาวๆออกมาโจมตีเนี่ยมันจะมีการเด้งดึงครับ แล้วบางคนก็แบบติดเรทอะแบบโชว์กางเกงในอะไรเงี้ยนมเด้งอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้รู้กันเนาะ แล้วก็จะมีอีกเกจหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ stun ครับ เดี๋ยวผมปิด auto ก่อนเดี๋ยวจะมองไม่ทัน ด้านบนเนี่ยมันมีเกจ stun อยู่เห็นป่ะก็คือถ้าเกิดเรามีการโจมตีมีอะไรไปเนี่ย จะทำให้ตัวดวงดาวเนี่ยมันลดน้อยลงเรื่อยๆครับ และเมื่อมันลดหมดเนี่ยศัตรูจะ stun พูดง่ายๆคือมันจะทำอะไรไม่ได้ในระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับ ก็แค่นี้แหละการต่อสู้ไม่ได้มีอะไรพิสดารมากนะครับ ส่วนด่านไหนที่เราผ่านไปแล้วนะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง skip ได้ด้วยนะนี่ซึ่งเกมนี้ไม่ต้องใช้ตั๋วนะครับ ใช้แต่พลังงานอย่างเดียวเผื่อฟาร์มด่านต่อไปไม่ไหวแล้วไงก็มา skip เลย แล้วก็บางทีอ่ะเราไม่สามารถที่จะลุยเนื้อเรื่องหลักต่อไปได้แล้วนะครับ เขาจะให้เราไปเล่นโหมด story มันอยู่ตรงนี้นะที่เป็นรูปหนังสืออ่ะ ซึ่งการเล่นโหมด story เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีการต่อสู้นะครับ จะแค่แบบเป็นบทสนทนาอย่างเดียวก็ skip กันรัวๆเอาของรางวัลฟรีได้เลยครับ มันจะมีการต่อสู้แค่ไม่กี่ด่านเท่านั้นนะอย่างเช่นด่านนี้เนี่ยมีทั้งหมด 24 บท การต่อสู้มีประมาณ 5 รอบเท่านั้นเองครับ ส่วนการเปิดกาชาปองอยู่ด้านขวาล่างตรงนี้นะครับ ก็ไปรับของฟรีอะไรกันให้เรียบร้อยก่อนค่อยไปเนาะ ซึ่งการเปิดกาชาปองรอบแรกเนี่ยเขาให้เราเปิดฟรีนะ แต่มัน reroll ไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครเป็นสายฟรีเนี่ยมันจะเปิดได้แค่ไม่กี่ตู้นะครับหนึ่งในนั้นคือตู้นี้นะ งั้นเดี๋ยวผมเปิดไปเลยก็แล้วกันครับ เปิดได้ 2 รอบนะครับ มา สำหรับกาชาปองนะครับ ผมจะบอกว่ามันเด้งดึงเอามากๆครับ จนมันติดเหลืองหลายรอบมาก ผมแก้มาประมาณ 10 รอบแล้ว มันไม่ผ่านสักทีครับ เดี๋ยวผมอัปโหลดใน Facebook ให้ดูกันแล้วกันว่าบรรยากาศของจริงเป็นยังไง ส่วนตู้ที่2ครับตู้นี้ต้องเติมเงินนะครับ ไม่เติมเงินเปิดไม่ได้ข้ามครับผมตู้นี้ก็จะเป็นตู้ที่เหมือนกับตู้แรกนั่นแหละ แต่ว่าจะไม่ได้pick up rate ใครเป็นพิเศษนะครับ คือตู้นี้ก็มีโอกาสเจอทุกตัวนั่นแหละ แล้วก็ตู้ต่อมาเป็นตั๋วนะครับ ตั๋วนี้ได้จากการเล่นทั่วไปอยู่แล้ว ได้จาก quest นู่นนั่นนี่นะครับ ซึ่งขอบอกเลยว่าคนนี้งานดีมากนะครับ แล้วก็อันต่อมานี่คือเป็นตั๋วเหมือนกันตั๋ว3ดาว ซึ่งส่วนใหญ่จะได้จากกิจกรรมหรือว่าการเติมเงินนะครับ ส่วนการอัปเกรดตัวละครก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ ที่นี่จะมี 3 เมนูด้วยกันนะครับ เมนูแรกคือการจัดทีม ก็ไปจัดก่อนลง dungeon ก็ได้ไม่มีอะไรเนาะ ส่วนอันนี้คือการอัปเกรดตัวละคร เมื่อเลือกตัวละครได้แล้วก็ดูบริเวณด้านบนได้เลยนะครับ มีหลายส่วนมาก เช่นอันนี้คือการอัปเกรดเลเวลนะครับ ก็ใช้ไอเทมหน้าตาประมาณนี้ กดโอมากาเสะก็ได้นะ มันก็จะแบบว่ายัดของทุกอย่างที่มีเลยนะครับ เลเวลก็จะพุ่งไปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อันต่อมาเป็น EX skill ก็คือเป็น skill ของน้องเขานั่นแหละครับ แต่ว่าไอ้พวกนี้ต้องใช้พวกหนังสือรายงานต่างๆอะไรอย่างนี้ อันต่อมาคือการปลด limiter ครับ อันนี้ก็ต้องใช้ไอเทมที่เราฟาร์มมาจากพวก dungeon ประจำวันเนาะ ส่วนอันต่อมาจะเป็นการเพิ่มดาวนั่นเองครับ ก็ไปเปิดกาชาปองซ้ำกันเยอะๆกันละกัน แล้วก็เราสามารถกดตัวนี้ได้นะ คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการเปิดร้านค้าขึ้นมาครับ คือตอนเราเปิดกาชาปองอ่ะ เราจะได้รับแต้มมาด้วยนะ เราก็เอาแต้มพวกนี้เนี่ยแหละครับ มาแลกเปลี่ยนเป็นพวกเศษของตัวละครเพิ่มเติมได้ ส่วนนั้นต่อมาเป็นอาวุธนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจจิ้มเองทีละอันเนี่ย มันก็จะมีคำสั่งใส่อัตโนมัติอยู่แล้วนะ เนี่ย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 แต่ว่ามันจะให้เราเลือกสายครับว่าจะเน้นอะไร เน้น HP โจมตีค่า EX หรือว่าแบบค่า cooldown time ที่จะได้โจมตีเร็วขึ้นอะไรเงี้ย ก็คือเลือกได้หมดเลยครับอันนี้ และของพวกเนี้ยมันอัปเกรดได้ด้วยนะ แต่ว่าต้องไปอัปเกรดอีกเมนูหนึ่งนะครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นตัวของการเพิ่มหัวใจนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดอยากจะดูฉาก 18 บวกของใครแล้วก็ให้ของขวัญคนนั้นเยอะๆ รวมไปถึงการพาไปต่อสู้ก็จะทำให้หัวใจสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนการอัปเกรดอาวุธนะครับจะอยู่เมนูข้างๆกับอัปเกรดตัวละครนั่นแหละครับก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็เลือกอุปกรณ์ก่อน แล้วก็ดูด้านขวาล่างตรงนี้จะมีการอัปเกรดเห็นไหมครับซึ่งการอัปเกรดเนี่ยก็จะใช้ไอเทมหน้าตาประมาณอย่างนี้คือเป็นค้อนนั่นแหละกดตัวนี้ก็ได้นะ ถ้ามีมันก็จะแบบเลือกให้เราอัตโนมัติเลยนะครับเมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยกดตัวนี้จบนะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงคือการปลด limiter ครับโดยมันต้องใช้ไอเทมหน้าตาประมาณอย่างนี้แหละก็คือเป็นไอเทมที่ใช้ในการปลด limiter ก็จะทำให้อุปกรณ์เนี่ยมีการตีบวก แล้วมันก็จะสามารถอัปเกรดได้สูงมากขึ้นนั่นเองครับ สำหรับการดูฉาก 18 บวกของสาวๆ ก็ให้มาที่สมุดตรงนี้ก่อนครับ ระบบ story นะครับ แล้วก็ด้านขวาบนตรงนี้นะนี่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 แล้วก็เลือกได้เลยครับว่าจะดูของใคร แต่ว่าต้องหัวใจระดับสูงหน่อยนะ คือมันจะค่อยๆ ปลดล็อกมาทีละบทบทบทอะแล้วถ้าบทไหนมันมีฉาก H หรือว่าฉาก 18 บวก ก็คือจะมีสัญลักษณ์อยู่แบบนี้เลย ส่วนฉาก 18 บวกก็ตามไปดูได้ที่ OnlyFans เหมือนเดิมนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วใต้คลิปเนาะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดู setting กันบ้างดีกว่า คือด้านบนเนี่ยมันจะมีเมนูซ่อนอยู่ครับหลายอันเลยนะครับ อย่างเช่นอันนี้ละกันอันที่ 2 อันที่2เนี่ยเป็นการตั้งหน้าตัวละครนั่นเองครับเผื่อแบบเราเบื่อคนนี้แล้วไงอยากจะเปลี่ยนเอาคนอื่นมายืนด้านหน้าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ครับทำได้ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นชุดต่อสู้นะ อย่างคนนี้จริงๆชุดต่อสู้เขาเอ็กมากใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเกิดเอามายืนในนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ชุดต่อสู้ แต่เป็นชุดนักเรียนน่ารักน่ารักอะไรแบบนั้นแทนครับส่วนอันที่ 4 อันนี้คือจะเป็นระบบเพื่อนนะ เกมเนี้ยมีการ add เพื่อนหากันด้วย แต่ผมไม่เห็นว่ามันจะสามารถส่งของหรือว่าอะไรหากันได้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ add เพื่อนเนี่ยกดที่เมนูที่ 3 นะครับ ด้านขวาบนจะมีให้เราใส่ ID ของเพื่อน ถ้าเกิดว่าเรามาเล่นคนเดียวก็กด follow พวกนี้ไว้ก็ได้ พวกนี้คือเป็นผู้เล่นคนอื่นนะที่เขาแนะนำมาเนาะ ถ้าเกิด follow เรียบร้อยแล้วเนี่ยรายชื่อคนพวกนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดอยากจะถอนก็คือกดตัวนี้แหละ ก็จะเป็นการ unfollow ได้อะไรแบบนั้นนะครับ ไม่ต้องรออีกฝ่ายหนึ่งรับนะ คือไป follow ไปอะไรกันได้เลยนะครับ และคำถามต่อมาคือ ID เนี่ยมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ ให้เราเนี่ยทำการเปิดเมนูขึ้นมาเหมือนเดิมเลยครับ แล้วมาที่ตรงนี้ครับ เป็นระบบโปรไฟล์หรือว่าข้อมูลส่วนตัวของเรานั่นเองครับสำหรับ ID ของเราอยู่ตรงนี้นะ นี่นี่นี่กดตัวนี้ก็ได้นะ จะเป็นการ Copy ครับ แล้วค่อยไป paste ให้เพื่อนในช่องแชทอะไรก็ว่ากันไป ตัวนั้นต่อมานะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองคือการตั้งค่านั่นเองนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องของการตั้งค่ากราฟิกนะ เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยมันมีแต่แบบพวกความเร็วกับการเปิด auto ไม่ว่าจะเป็น auto bot หรือว่าเป็น auto การพูดคุยอะกราฟิกอะหาไม่เจอจริงๆครับ ส่วนใครที่มี item code เอามาแบ่งกันด้วยนะ มันสามารถกรอก item code ได้ที่ตรงนี้เลยครับ ส่วนเรื่องของ ID ก็ไม่มีอะไรพูดเพิ่มเติมเพราะว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยไม่มี ID ก็โหลดเกมมาเล่นไม่ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ